ค่ะสวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยค่ะคือวันนี้เรามาทำโต๊ะแนววินเทจนะคะโต๊ะนี้ความกว้างอยู่ที่78ความยาวอยู่ที่1เมตร11เซน111ค่ะ อันนี้เรามาเริ่มจากไม้กระดานเป็นแผ่นเลยนะคะเราเริ่มจากไม้กระดานแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็อันนี้ทำการตัดค่ะ ทำการใส่กบ เนี่ยนี่กำลังใส่กบอยู่นะคะเนี่ย ตอนนี้กำลังใส่กบอยู่ ใส่กบเสร็จทีนี้เราก็ เนี่ยเรามาให้ดูว่าไม้เนี่ยที่เรานำมาเนี่ยคือเนี่ยซื้อไม้มาเป็นแผ่นเลยมาทำจากเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะที่เราจะทำได้ค่ะ แล้วเวลาตัดก็เราตัดกับเลื่อยอลูมิเนียมเลยค่ะตัดกับเลื่อยอลูมิเนียม อันนี้เราขึ้นโครงสร้างหมดเรียบร้อยแล้วเจาะเดือยเรียบร้อยแล้วค่ะแนวเจาะเดือยค่ะนี่ค่ะ เจาะเดือยเรียบร้อยค่ะ อันนี้เราจะตัดไม้ปูด้านบนนะคะ นี่เรากำลังจะตัดไม้ปูด้านบนค่ะ อันนี้เราประกอบเสร็จแล้วนำโต๊ะที่ประกอบเสร็จลงมาตั้งข้างล่าง ทีนี้เราก็จะครอบข้าง เนี่ยเป็นแนวโบราณจริงๆว่าคนโบราณเนี่ยเขาครอบข้างเพื่อให้ เหมือนกับรัดตัว body เห็นไหมมันจะเข้าเดือยใช่ไหม แล้วก็รัดตัว body ไว้มันจะไอ้ข้างล่างมันจะมีไม้จับฉากอย่าไปดูมันไม้จับฉากอ่ะแล้วตรงนี้เรารัดฉากไว้นะคะ ทำรัดฉากไว้ทีนี้ก็อันนี้เราก็มา คือว่ามาทำข้าวก็คือเหมือนกับถ้าบ้านก็เป็นคานอ่ะ อันนี้เข้าฉากนะคะเข้าฉาก45ก็ใช้เลื่อยอลูมิเนียมทั่วไปตัดเลยนะคะตรงนี้ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็คือเดี๋ยวก็จะยิงนะคะ ตรงเนี้ยมันไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่ว่าต้องเข้าใจที่จะทำก็ขอบคุณปู่ย่าตายายที่ให้ความรู้ด้านนี้มานะคะ บางทีภาพอาจจะไม่เหมาะสมอะไรละเพราะว่าเราก็ทำตามแบบฉบับที่เราถูกสอนมาจากปู่ย่าตายายนั่นแหละก็คือทำแบบง่ายๆค่ะ ก็ยิงเลย พอเราขีดไว้แล้วว่าจากข้างไปเท่าไหร่เราก็มาร์กไว้แล้วค่ะ เห็นไหมนะอันนี้เห็นไหมเราจะรัดละเข้า45องศาเข้าฉาก45องศาเห็นไหมคะเราจะตัดไม้เฉียงเพื่อเข้าฉาก แล้วเราก็จะยิงแม็กรัดไปอีกทีค่ะเราก็จะรัดตัวนี้เข้ากับไอตัวคานข้างในอีกก็จะเกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น พอเราใส่คานเข้าไปเห็นไหมคะ ใส่คานเข้าไปทีนี้เราก็จะต้องลบเหลี่ยมคือเจียมุมของโต๊ะเนี่ย มันจะแหลมออกไปใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องลดเขาเรียกว่าอันนี้ปรับก่อนปรับด้านบนให้เสมอกันบางทีไม้ที่เรายิงเข้าไปเนี่ย มันก็ล้ำคานเขาเรียกว่าสูงกว่าคานของตัวในเราก็ต้องปรับ อันนี้เรากำลังปรับอยู่นะคะเนี่ย ปรับ พยายามปรับให้เสมอกันหมดทั้งตัวคานตัวไหนเราต้องใช้มือลูบเอา เนี่ยใช้มือสัมผัสเอาจะต้องใช้มือสัมผัสบางทีช่างไม้เนี่ยใส่ถุงมือไม่ค่อยได้หรอก ช่างไม้โบราณนะ ก็เวลาเราใส่ถุงมือเราจะไม่รู้เลยว่า ตรงนั้นเนี่ย มันจะเสมอไม่เสมอบางทีก็ต้องใช้มือลูบเอาว่าเสมอไหม เห็นไหมตอนนี้อันนี้มองเห็นเลยว่าไม้ที่เสียบไม้ที่เสียบเพื่อให้เกิดความแน่นของไอ้ตัวที่ว่า ครอบข้างอ่ะเราก็ต้องเสียบไม้เข้าไปเพื่อเกิดความแน่น ถ้าเราปล่อยให้เป็นโพรงเรายิงเนี่ยมันก็จะแอนใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ใช้ไม้เล็กๆก็เสียบเข้าไปเห็นไหม ตรงนี้ไม่เสมอ ก็ไม้พาเลทอ้อยก็ลูบช่างเขาก็จะปรับแล้วก็ชี้ได้ว่าตรงไหนไม่เสมอค่ะ งานแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลาเนี่ย อันนั้นมันแหลมเดี๋ยวเราก็เจียออก นี่เราเจียแล้วเห็นไหมเราลบเหลี่ยมไหมเห็นไหม เราลบเหลี่ยมเพื่อให้มันดูสวยงาม สมัยใหม่เขาเรียกอะไร texture สมัย โบราณเขาบอกว่าลบเหลี่ยม ประมาณนั้นค่ะ เนี่ยนะคะเราก็ลบเหลี่ยมใช้ลูกหมูธรรมดาลูกหมูที่เราเกออกมานี่แหละแล้วก็ใส่กระดาษทรายเบอร์120เบอร์80แล้วแต่ว่าเราจะเอาออกมากน้อยแค่ไหนเห็นไหมเราลบเหลี่ยมความคมออกละ ค่ะ ตอนนี้เราลบเหลี่ยมความคมออก ค่ะ เดี๋ยวคานตรงกลางเราก็ใช้ลูกหมูลูบอีกทีเห็นไหมมันเป็นรอยหยักเห็นไหมตอนที่เรากบเมื่อกี้ อันนี้เราก็จะขัด ก่อนแล้วใส่รอบที่3ก็จะใส่เข้าไปอีกอันนี้เราก็ใส่ไม้กันโยกด้วยข้างในคือจะตรงสามเหลี่ยมนะมันจะเป็นไม้กันโยกเห็นไหม อันนี้เราเข้าเดือเห็นไหมมันไม่เสมอเราก็ต้องใช้มือลูบดูว่า เนี่ยมันไม่เสมอเราก็ต้องขัดแต่งก่อนที่เราจะปูไม้กระดานเพราะอย่างนั้นถ้าเราปูไปเนี่ยไม้กระดานก็จะไม่เสมออีก บางทีไม้พาเลทอ้อยก็พูดผิดพูดถูกก็อย่าว่ากันนะ ด้วยอายุมากด้วยแล้วก็ เราตอนที่ทำงานไปด้วยเนี่ยเราก็ยุ่งนะแต่เราก็พยายามทำ YouTube ออกมาเนี่ยเราลบเหลี่ยมเสร็จละ ลบเหลี่ยมลบเหลี่ยมทั้งสี่มุมเนี่ย มุมนี้ก็ลบละ ค่ะเนี่ยลบแล้วลบแล้ว ลบแล้ว เราก็ลบเหลี่ยมแล้ว ลบเหลี่ยมแล้วเห็นไหม ลบเหลี่ยมแล้ว ตรงนี้ลบเหลี่ยมแล้ว ทีนี้เราก็เห็นไหมอันนี้เรามาใส่รอบที่สามรอบที่สามเราก็ใส่อีกเราก็ใส่อีกรอบเพื่อจะให้มันเห็นเป็นเหมือนกับเป็นชั้นชั้นสามชั้นอ่ะ เดี๋ยวเป็นชั้นสามชั้นนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ เห็นชัดเห็นไหมเวลาเราถ่ายลงมาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่ารอบที่สามเราก็จะใส่อีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมคะ นี่เราปูไม้กระดานลงไปละ อันนี้ตอนที่เราปูไม้กระดานลงไปเราก็ต้องดูด้วย เอาไม้ทาบด้านบนเพื่อดูว่าความเสมอมันเสมอกันไหม เราต้องใช้ไม้ปิดกั้นตรงนี้เพื่อจะให้มันได้แบบเสมอกันอะด้านหนึ่งต้องเสมอด้านหนึ่งต้องปรับ ค่ะ ตรงไหนไม่ชิดตรงนี้เราต้องใส่ข้างก่อนแล้วก็ไอ้ที่เหลือน่ะเราก็มาใส่ตรงกลางเห็นไหมมันจะเห็น3ชั้นเป็นชั้นๆ3ชั้นเลยค่ะ โต๊ะนี้ออกแบบมาก็แบบโบราณจริงๆอ่ะ เนี่ยโบราณแบบที่เขาทำกันสมัยโบราณอ่ะ อันนี้พอเราปูเสร็จแล้วก็ใช้กบปรับแต่งไปเลยค่ะ ใช้สายกบธรรมดาปรับแต่งไป แต่งให้เสมอกัน แล้วก็แต่งไปก็ลูบไปว่าตรงไหนที่มันไม่เสมอกันเพราะรอยต่อของไม้แต่ละอันไม่เสมอกัน เราก็จะใช้วิธีแต่งแบบนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะ แต่งให้เสมอกันแบบนี้ไปเลย แต่งให้เสมอกันแบบนี้ไปเลย เนี่ยแต่งไปเลยแบบเนี้ย แบบนี้ไปเลย ทำให้เราง่ายขึ้น ทำง่ายขึ้น เห็นไหมปรับแต่งไปเลย เนี่ยตรงนี้เห็นไหมก็ใช้มือลูบเข้าไป เราจะได้รู้ว่า มันจะเสมอไม่เสมอ อันนี้ปรับข้างนะคะด้านข้างแล้วก็ใช้กบเลยแต่ว่าคนที่จะใช้ตรงเนี้ยมันต้องใช้กบแบบเนี้ยมันต้องมีความชำนาญนะแต่ว่าไม้พาเลทอ้อยทำมาก็ หลายปีแล้วทำมาก็9 ปี 10 ปีแล้วความชำนาญตรงเนี้ยมันจะมีมากกว่านะคะ ทำงานแบบเนี้ยมันต้องใช้ความชำนาญประสบการณ์แล้วก็ทำเรื่อยๆจากที่ว่าเราไม่เป็นก็สามารถเป็นได้พัฒนากันไปทำกันไป ก็ขอขอบคุณลูกค้าไม้พาเลทอ้อยที่อุดหนุนด้วยดีมาตลอดกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe มาตลอดนะคะแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนมาด้วยดี9 ปี 10 ปีเนี่ยไม่เคยขาดเลยค่ะขอบคุณคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ตรงนี้เราก็มาเห็นภาพรวมๆแล้วอันนี้ใกล้จะเสร็จละ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ปรับแต่งด้านข้างไปค่ะ ปรับแต่งด้านข้างไปก็ใช้ลูกหมูเนี่ยค่ะปรับแต่งกันไปทำกันไป ค่ะ ตรงที่ปรับแต่งกันไปทำกันไป ตรงนี้เห็นไหมคะ บางทีอาจจะเสียงดังหน่อยไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันก็มีบ้างเสียงดังในโกดังเนาะ มันก็จะให้สะดวกสบายเงียบเหมือนกับเราไม่ห้องอัดเสียงมันก็เป็นไปไม่ได้นะ อันนี้ก็ใช้ลูกหมูตกแต่ง เดี๋ยวก็มาถึงขั้นตอนตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือจะเสร็จงานแล้วพอเสร็จงานเราก็โป๊ะ หมายถึงว่าอุดรอยรูตรงไหนเป็นรูรอยตะปูอะไรเงี้ยเราก็ขัดอันนี้ขัดเลยค่ะใช้กระดาษทรายเบอร์120ขัดเลยค่ะขัดลงไป ค่ะขัดลงไปตรงนี้ค่ะ ค่ะขัดลงไปตรงนี้ก็คือ ขัดแต่งตรงนี้เสร็จก็ ตรงเนี้ย ค่ะ ขั้นตอนแนวสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมมาด้วยดีนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ